สวัสดีครับแฟนๆทุกคน และนี่คือต้นกล้าแท็คเกิล วันนี้เราจะพาคุณไปเกาะขอบสนามกับบรรยากาศที่ร้อนระอุยิ่งกว่าอากาศประเทศไทย เตรียมเสียงเชียร์ของคุณให้พร้อม เตรียมหัวใจของคุณให้ดี เพราะนี่คือศึกหยุดโลกแห่งวงการวอลเลย์บอลอาเซียน วินาทีประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึง ศึกชิงบัลลังก์เจ้าแห่งลูกยางหญิงในรอบชิงชนะเลิศเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนครับมันคือแมตช์ในฝัน เป็นการโคจรมาพบกันของคู่รักคู่แค้นตลอดกาลทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาวทองทีมชาติเวียดนาม โอ้โห แค่ได้ยินชื่อคู่ชิงก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะครับ นี่ไม่ใช่แค่เกมวอลเลย์บอลธรรมดา แต่มันคือสงครามแห่งศักดิ์ศรีที่เดิมพันด้วยเหรียญทองคำล้ำค่า สำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาหลังไมค์ว่าพี่ครับ ดูได้ที่ไหน เชียร์ได้ช่องทางไหนบ้าง จัดไปครับไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย กาปฏิทินตัวโตๆขีดเส้นใต้หนาๆไว้เลยนะครับ เรามีนัดกันในวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีหรือ ห้าโมงครึ่งเย็นเป็นต้นไป เสียงนกหวีดแรกดังสนั่นแน่นอน สถานที่นะครับ ไม่ต้องไปไหนไกล อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครบ้านเรานี่เอง เสียงเชียร์กระหึ่มชัวร์ ส่วนใครที่เป็นทีมหน้าจอไม่สะดวกไปสนามไม่ต้องน้อยใจไปครับ เตรียมรีโมทให้พร้อม เปิดทีวีรอเลยที่ช่อง พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก ยิงสดให้ชมกันแบบจุใจ หรือถ้าใครอยู่นอกบ้านกำลังเดินทาง ก็สามารถดูผ่านมือถือได้เลยที่แอปพลิเคชัน True Vision Now สรุปง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถส่งใจเชียร์สาวไทยของเราได้พร้อมกันทั่วประเทศ บอกเลยว่าแมตช์นี้พลาดแล้วจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง บรรยากาศก่อนเกมตอนนี้ต้องบอกว่าเดือดสุดๆครับ มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญของทั้งสองชาติ ทีมไทยของเราแบกความหวังของคนทั้งประเทศ ในการป้องกันแชมป์และคว้าเหรียญทองในบ้านตัวเองให้ได้ ความกดดันมหาศาลแน่นอน ในขณะที่เวียดนามเองก็มาด้วยความมุ่งมั่นเกินร้อย พวกเขาพัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเป้าหมายเดียวของพวกเขาในครั้งนี้ คือการโค่นบัลลังก์แชมป์เก่าอย่างทีมชาติไทยให้ได้ มันคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงว่าใครกันแน่ที่คือเบอร์หนึ่งของอาเซียน คุณล่ะครับ คิดว่างานนี้จะจบลงแบบไหน ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์ลึกๆ เรามาอุ่นเครื่องกับสถานการณ์ล่าสุดของทีมเรากันก่อนเลย
ก่อนที่เราจะไปถึงรอบชิงเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าเส้นทางของสาวไทยเราในทัวร์นาเมนต์นี้ มันโหดมันและสะใจแฟนๆ มาก ล่าสุดในรอบรองชนะเลิศ เราเพิ่งโชว์ฟอร์มเทพ ไล่ต้อนเอาชนะอินโดนีเซียไปแบบเหนือชั้น สามศูนย์ เซตรวด สกอร์ขาดลอยชนิดที่เรียกว่าสอนเชิงกันเลยทีเดียว ดูจากฟอร์มแล้วหลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห แบบนี้รอบชิงก็สบายแล้วสิ เหรียญทองนอนมาเห็นเห็นๆแต่ช้าก่อนครับ หยุดความคิดนั้นไว้เลย เพราะบุคคลที่รู้ลึกรู้จริงที่สุดในสนามอย่างโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรสุดยอดกุนซือของเรา ได้ออกมาเบรกความคิดของทุกคนแบบหัวทิ่ม โค้ชออสส่งสัญญาณเตือนดัง ๆ ไปถึงลูกทีมและแฟน ๆ ทั่วประเทศเลยนะครับว่า ห้ามประมาททีมชาติเวียดนามเด็ดขาด นี่คือคำพูดจากปากของโค้ชเองเลยนะครับ ท่านย้ำชัดว่าแมตช์กับเวียดนามมันคนละเรื่องกับเกมที่ผ่านมา เวียดนามเป็นทีมที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งมาก นี่คือสิ่งที่โค้ชกังวล พวกเขามีเกมบล็อกที่น่ากลัว มีพลังตบที่ไม่ธรรมดา และที่สำคัญคือหัวใจที่สู้เกินร้อย โค้ชออสวิเคราะห์เลยว่า หากทีมไทยเล่นพลาดแม้แต่นิดเดียว เกมอาจเปลี่ยนได้ทันที เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ ลองนึกดูสิครับ แค่เราพลาดเสิร์ฟเองติดๆกัน รับบอลแรกไม่เข้าจุด หรือตีเสียเองง่ายๆ แค่ไม่กี่ลูก โมเมนตัมที่เคยอยู่กับเราอาจจะเหวี่ยงกลับไปฝั่งเวียดนามทันที จากที่กำลังนำอยู่ดีๆ อาจโดนไล่จี้ จากที่เกมกำลังไหลลื่น อาจกลายเป็นเกมที่อึดอัด และนั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะฉะนั้นสมาธิคือสิ่งสำคัญที่สุดในเกมนี้ ทุกแต้มมีความหมาย ทุกจังหวะต้องละเอียด นี่คืองานช้าง งานหินสุดๆ ที่รอสาวไทยเราอยู่ แล้วในมุมมองของเพื่อนบ้านล่ะ พวกเขามองศึกครั้งนี้ยังไง เราไปส่องคอมเมนต์จากโลกโซเชียลกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คู่ชิงของเราก่อนเลย ฝั่งแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม บอกเลยว่าตอนนี้โซเชียลของเวียดนามนี่ลุกเป็นไฟ เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน แฟนๆ ของเขาจำนวนมากมีความหวังอย่างแรงกล้า ที่จะเห็นทีมของตัวเอง บุกมาล้มทีมชาติไทยคาบ้าน เพื่อคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์กลับประเทศให้ได้ มันคือความฝันอันสูงสุดของพวกเขาเลยครับ แม้ว่าในใจลึกๆ พวกเขาก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นงานที่ยากมาก การจะเอาชนะทีมไทยที่มีดีกรีระดับโลกได้นั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่กีฬาลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ พวกเขาเชื่อในปาฏิหาริย์และพร้อมจะส่งเสียงเชียร์ทีมรักของตัวเองจนสุดใจ พวกเขาต้องการเห็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ถูกเขียนขึ้นที่กรุงเทพแห่งนี้
ในขณะที่แฟนๆ เวียดนามกำลังฝันหวานถึงการสร้างปาฏิหาริย์เราลองตัดภาพข้ามมาดูอีกหนึ่งชาติมหาอำนาจลูกยางแห่งอาเซียน อย่างอินโดนีเซียกันบ้างครับ หลังจากที่ทีมของพวกเขาเพิ่งจะโดนความโหดของสาวไทยเราทุบ ย้ำนะครับว่าทุบไปแบบหมดรูป สามต่อศูนย์เซตในรอบรอง บรรยากาศของแฟนๆ อินโดนี่แตกต่างจากเวียดนามอย่างสิ้นเชิง ไม่มีคำว่าเสียดายหรือถ้าเราทำแบบนั้นคงชนะ แต่เป็นเสียงที่ออกมาในทิศทางเดียวกัน นั่นคือการยอมรับความจริง ยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ในโลกโซเชียลของอินโดนีเซียพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทีมชาติไทยอยู่ในระดับที่เหนือกว่าเราไปไกลแล้ว พวกเขาบอกว่าไม่ต้องสืบเลยไทยแลนด์คือคนละคลาสจริง ๆ บางคนถึงกับบอกว่าเราสู้เต็มที่แล้ว แต่กำแพงที่ชื่อว่าทีมชาติไทยมันสูงเกินไปจริง ๆ นี่คือเสียงสะท้อนจากทีมที่เพิ่งปะทะกับเรามาหมาดๆครับ พวกเขาได้เห็นกับตาตัวเองแล้วว่า มาตรฐานของวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นเทียบเท่ากับทีมระดับโลก การเคลื่อนที่ ระบบทีมเวิร์ก ความเร็วในการเข้าทำ และความหลากหลายในการตบ มันคือสิ่งที่พวกเขายอมรับว่าทีมในอาเซียนยังไม่มีใครเทียบได้ มันเป็นการตอกย้ำภาพความสำเร็จของวงการวอลเลย์บอลไทยที่สั่งสมมานานหลายปีครับ การที่เราได้ไปเล่นในเวทีระดับโลกอย่าง วี เอ็น แอล หรือชิงแชมป์โลกบ่อยๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และนี่คือสิ่งที่แฟนๆ อินโดนีเซียได้เห็นและยอมรับอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ดังนั้น ตอนนี้สถานการณ์มันชัดเจนมากครับ เวียดนามมาพร้อมกับความฝันที่จะล้มยักษ์ ในขณะที่อินโดนีเซียได้ตื่นจากฝันและยอมรับความจริงไปแล้ว แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าความกดดันทั้งหมด ทั้งความคาดหวังของคนไทยทั้งชาติ ทั้งศักดิ์ศรีของแชมป์เก่า และทั้งสถานะเบอร์หนึ่งของอาเซียน มันได้ถาโถมเข้ามาอยู่ที่บนบ่าของนักตบลูกยางสาวไทยของเรา แต่เพียงผู้เดียว เราลงเล่นในฐานะเต็งหนึ่งแบบนอนมา เราลงเล่นในฐานะเจ้าบ้าน และเราลงเล่นในฐานะราชินีแห่งอาเซียนที่ทุกคนจ้องจะโค่นล้ม ชัยชนะคือสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง แต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย มันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไปอีกนานแสนนาน นี่แหละครับความสนุก นี่แหละครับความตื่นเต้นของเกมกีฬา มันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือในสนาม แต่มันคือการต่อสู้กับความกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็น
เอาละครับ และทั้งหมดนี้มันนำเรามาสู่บทสรุปสุดท้าย บทสรุปที่จะถูกเขียนขึ้นในสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก คำถามสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ สาวไทยของเราจะรับมือกับความกดดันมหาศาลนี้ได้ยังไง ในเมื่อเราเป็นต่อทุกประตู แบกความหวังของคนทั้งชาติ และต้องลงเล่นกับทีมที่ไม่มีอะไรจะเสียอย่างเวียดนาม ในฐานะต้นกล้าแท็คเคิลผมขอวิเคราะห์แบบฟันธงตรงนี้เลยครับ กุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่เหรียญทองสมัยที่ สิบเจ็ด มีอยู่ไม่กี่ข้อครับ หนึ่ง. บอลแรกต้องเข้า นี่คือหัวใจของระบบวอลเลย์บอลสไตล์ไทยแลนด์ ถ้าบอลแรกเราเข้าจุดเมื่อไหร่ รับรองเลยว่าชมพู่พรพันธ์และเซตเตอร์ของเราพร้อมจะเสกสรรปั้นแต่งเกมบุกผสมที่หลากหลาย จนเวียดนามจับทางไม่ถูกแน่นอน ทั้งบอลเร็ว บอลไหลหลัง บอล สาม เมตร จะมาแบบ combo set ที่พวกเขาได้แต่ยืนมอง สอง. เกมเสิร์ฟต้องทำงาน เราต้องใช้เกมเสิร์ฟที่หนักหน่วงและชาญฉลาด ตัดเกมรุกของเวียดนามตั้งแต่ต้น ไม่ปล่อยให้พวกเขารับบอลแรกง่ายๆ แล้วเซตบอลหัวเสาสูงๆ ให้ตัวตบของเขาได้ take ตัวขึ้นมาทุบใส่เรา เราต้องทำให้เขาวิ่งเล่น ต้องทำให้เขาแก้บอล และนั่นจะเปิดโอกาสให้เกมบล็อกและเกมรับของเราได้ทำงานได้ง่ายขึ้น และ สาม สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเล่นตามระบบของเรา ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องลนลาน เชื่อมั่นในทีมเวิร์ก เชื่อมั่นในประสบการณ์ระดับโลกที่เรามี นี่คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากทุกทีมในอาเซียน เวียดนามอาจมีผู้เล่นที่สูงใหญ่ แต่เรามีระบบที่แข็งแกร่ง และผ่านการพิสูจน์มาแล้วในเวทีที่ใหญ่กว่านี้ ผมเชื่อมั่นครับ ว่าถ้าสาวไทยของเรารักษามาตรฐานของตัวเองได้ เล่นได้นิ่ง คุมสมาธิได้ดี และละเอียดกับทุกจังหวะเหมือนที่เคยทำมา ประสบการณ์ระดับโลกของเราจะเป็นตัวตัดสินเกมนี้ และเราจะสามารถคว้าเหรียญทองต่อหน้าแฟนๆชาวไทยได้อย่างแน่นอน เย็นวันจันทร์นี้มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับ เตรียมใส่เสื้อสีน้ำเงิน เตรียมธงชาติไทย เตรียมเสียงเชียร์ของคุณให้ก้องไปทั้งประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่สนาม ที่บ้าน หรือที่ไหนก็ตาม เราทุกคนคือผู้เล่นคนที่ เจ็ด ที่จะส่งพลังให้พวกเธอในสนาม และสุดท้ายนี้ผมอยากรู้ความคิดเห็นจากเพื่อนๆทุกคน คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยครับ คุณคิดว่าสกอร์ในนัดชิงจะจบที่เท่าไหร่ และใครที่คุณคิดว่าจะเป็น เอ็ม วี พี คว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมในแมตช์นี้ไปครอง เอาละครับ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ เสียงเร็ว กระชับและเต็มไปด้วยพลังงาน ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เรา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตามช่องต้นกล้าแท็คเกิลแล้วกดกระดิ่งกริ๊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 งไว้เลย จะได้ไม่พลาดความมันแบบนี้อีก